สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลิน พาชมผักหลังบ้านนะคะวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ แดดออกแล้วภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือปลูกมะเขือเจ้าพระยาไว้ค่ะ ดูสิคะเริ่มจะเป็นดอกแล้วอันนี้ฉีดยาไล่ เพี้ยค่ะ เป็นพวก เพี้ยมีปีกเขาบินออกก็เลยเอา ยามาฉีดพ่น ชอบปลูกอะไรรวมๆกันนะคะดูอันนี้มะเขือเทศ นี่คือ นางรักตัดกิ่งมาชำค่ะ เริ่มติดละ ปลูกใส่ถุงค่ะปลูกใส่ถุงแพมเพิร์สถุงพลาสติกนี่แหละ ค่ะ มะเขือเทศค่ะปลูกใส่กระถาง ถ้าปลูกลงดินมักจะเป็นเชื้อราค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกลงมารู้สึกว่า เป็นมะเขือเป็น ผักเสี้ยนอะไรนี่ เริ่มงาม อวบสวยค่ะ ผักหลังบ้านนะคะ ปลูกรวมๆกันไว้ คือเขาเรียกว่าปลูกให้เพี้ยแมลงงง นี่ค่ะ มะเขือเริ่มออกดอกแล้วค่ะ อีกหน่อยก็จะติดลูกแล้วอันนู้นเป็นมะเขือยาวค่ะปลูกไม่เยอะ 3-4 ต้น นี่เป็น มะเขือ เจ้าพระยาเป็นมะเขือเทศ กระถางมีหอมนะคะกระถางกระมังเก่า ปลูกหอมใส่แล้วก็ปลูกมะเขือเทศใส่ ค่ะ มาชมด้านนี้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ นางรักที่เราชำตัดกิ่งมาชำค่ะ ชำไว้ เพราะว่า ต้นแม่ของเขาเริ่มแก่แล้วค่ะเริ่มแก่เริ่มเป็นดอก มีเม็ดแก่แล้วก็เลยปล่อยไว้ ให้เขาร่วงลงมาจะได้ขยายพันธุ์ต่อไป อันนี้คือตัดกิ่งของเขาค่ะตัดกิ่งของเขามาเสียบ ติดง่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อย่างเพื่อนๆไปตลาดแล้วไปซื้อ นางรักมาเขา เรากินยอดของเขาแล้วเราเสียบได้เลยค่ะติดง่ายมากค่ะ เสียบแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ รู้สึกว่าติดเลย นี่ค่ะ เสียบไว้ กับต้นมะเขือนี่แหละค่ะปลูกมะเขือไว้ก็เสียบ นางรักไว้ ขิงเริ่มโผล่แล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฟอร์จูนก็เอาเสียม ฟาดหักเมื่อวานเนี่ยค่ะ หลานเข้าสวนเขาก็ เล่นค่ะ ดูสิคะอันนี้เป็นโหระพาค่ะ ตัดยอดเสียบเหมือนกันค่ะ โหระพา มะเขือเทศค่ะ มะเขือ นี่ค่ะเพื่อนๆตัดชำค่ะชำ ไม่มีกระถางก็ใส่ถุงข้าวสารก็ได้ นี่ค่ะ อันนู้นเป็นกระชายแดงค่ะเริ่มแตกต้นสวยงามมากเลยค่ะ ให้เขาโตเต็มที่นี่สีแดงสวยมาก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แดงมากเลยค่ะอันนี้ทำใหม่ค่ะทำใหม่เริ่ม เป็นสีชมพูละ ทำไว้ใช้ค่ะ ผสมน้ำรดได้เรื่อยๆนี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนางรักมะเขือเทศมะเขือเจ้าพระยา ปลูกไว้ค่ะหลังบ้านของเรา อันนู้นเป็นคุณนายตื่นสายที่ปลูกวันนั้น เริ่มติดแล้วค่ะแดดออกเลยภาพไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ พาเพื่อนๆชมคุณนายตื่นสายอีกรอบเนาะ เผื่อเพื่อนๆชอบนี่ค่ะ คุณนายตื่นสาย เขาบานวันละดอกนี้ค่ะบานแล้วเขาก็ยุบ โรยอันนี้อันตุ่มๆนี่ก็ จะบานในวันต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้ว แขนงอะไรเขาเยอะ บานได้เรื่อยๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้อีก2กระถางค่ะเพื่อนๆค่ะ เอามาวางไว้สลับกัน เมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแรงเลยค่ะตกกระหน่ำ แรงมากจักจักจัก ฝนมาใจก็ชื้น มีอะไรก็อยากปลูกค่ะเพื่อนๆมีอะไรก็อยากปลูก วันนี้พาเพื่อนๆชมโน่นชมนี่นะคะข้างบ้าน ยังไม่ได้เข้าสวนนู่นเพราะวันนี้จะเก็บผักไปขายค่ะ พ่อบ้านกำลังไปเก็บผักที่สวนนู้นค่ะก็ไม่มีผักอะไรมากมีผักกูดกับผักปังค่ะ เก็บไปขาย ส่วนที่นี่ไม่มีอะไรแล้วค่ะ นี่ค่ะ คะน้าก็เก็บกินไปเยอะละเหลือ อยู่มั่งนิดหน่อย สวนหลังบ้านค่ะเพื่อนๆแวบมาหลังบ้านแล้วก็แวบไปสวนที่นาด้วย แวบไปแวบมาค่ะเพื่อนๆค่ะ ผักเสี้ยน งามมากแล้วทีนี้ให้พี่สาวพ่อบ้านมาเก็บเอาไปดอง เก็บมาเก็บไป กุ้น <laughs> กูเลย แกมีฝีมือค่ะแกดองอร่อยก็เลยให้แกมาเก็บไปดอง นี่ค่ะเพื่อนๆเวลาฝนตกลงมานี่ทรายจะกระเด็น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 ไป ใส่ฝาบ้านก็เลยเอากระถางต้นไม้มาบัง เห็นไหมคะทราย ถ้ามีต้นไม้เยอะก็บังเป็นแถวเรียงเป็นแถวเลยค่ะ อันนี้โหระพาเสียบยอดเหมือนกันค่ะ สวยงามมากค่ะ แดดออกเจ๋เลยค่ะฝนตกเมื่อคืนนี้แล้วฝนแดดออกเจ๋เลย อันนี้ชำไว้ขยายครับเพื่อนๆคะเอาไว้ขยายพันธุ์เวลาเรามีที่ปลูกเราก็ตัดไปปลูก แล้วก็ให้เขาอยู่ตรงนี้ ตัดเรื่อยตัดไปปลูกเรื่อยค่ะ นี่ค่ะดอกที่เขาบานเมื่อวาน ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะบานวันต่อไปเรื่อยๆดีค่ะคุณนายตื่นสาย ดูแลง่าย นี่ค่ะ อีก 2-3 วันก็จะถอนไปปลูกละพ่อบ้านไถละเมื่อวานนี้แกไถละไถที่สวนละจะถอนมะเขือถอนพริกไปปลูก เพื่อนๆคะ มะเขือเทศปลูกลงที่ดินเนี่ยมันจะไม่ได้กินจริงๆค่ะดูสิยุบไปเรื่อยๆเลยแต่อันนี้งามแต่จะยุบวันไหนก็ไม่รู้นะคะ พาเพื่อนๆชมนู่นชมนี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ